นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะโดนเพื่อนในวงการถึง 5 คน รุมถามคำถามครับ แต่ผมมั่นใจแหละครับว่าคำถามของเขาทั้ง 5 คน จะต้องเด็กๆแน่นอน
อันนี้เป็นคำถามที่พี่น้องชาวไทยเขาฝากมา
คำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาพี่วู้ดดี้มีวิธียังไงที่ดีลกับตัวเราแล้วก็สิ่งรอบข้าง
เตรียมพบกับการแบ่งปันประสบการณ์หลอน เมื่อทุกคนจะนั่งคุยเรื่อง ผี
กองละครหลายๆกองที่มาที่นี่ก็เคยเจอ
ทุกคนบอกว่าตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าโค้งร้อยศพ
พี่ทีมงานเนี่ยพี่เขาก็อยู่ดีเขาก็ช็อกพูดอะไรไม่ออกเหมือนลิ้นแข็งอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเห็นเป็นแบบผู้หญิง เดินผ่านกระจกเข้าไปเลย
ก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่กระจกลอยไปลอยมาซึ่ง หลายกองมาก